ถ้าอยากประสบความสำเร็จนี่คือ soft skill ที่คุณต้องมีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Chatsshare ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะที่ช่อง Chatsshare สำหรับใครที่มาใหม่นะคะแชทค่ะ ช่องของแชทนะคะ จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ภายในภายนอกบุคลิกรวมไปถึงเรื่อง spiritual ด้วยนะคะ มาดูช่องนี้รับรองว่าคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรามี สิบ soft skill ที่คุณต้องมีถ้าอยากเป็นคนสำเร็จมี skill อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ คือจะบอกว่าในยุคนี้ค่ะ ยุคที่แบบการแข่งขันมันสูงอะ hard skill อะเรามีพอๆกันเรามีเท่าๆกันนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อะค่ะ แล้วมันจะทำให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่น คือ soft skill soft skill อะค่ะมันคือทักษะจะบอกว่ามันคือทักษะ ในขณะเดียวกันมันคือศาสตร์และศิลป์มันคือ art อย่างหนึ่งที่เราจะต้องฝึกให้มันเชี่ยวชาญ แล้วก็ให้มันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเราส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ ทีนี้มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามแชทมาค่ะ ทักษะแรกที่คุณต้องมีเลยค่ะ คือ communication การสื่อสาร จะบอกว่าต้องเป็น effective communication ด้วย ซึ่งการสื่อสารนะคะแชทรวมหมดเลยนะ ฟังพูดอ่านเขียนอะรวมทั้งหมดเลย เราต้องรู้ด้วยค่ะว่าสิ่งที่เราสื่อสารออกไปอะคนที่รับอะเขารับมาแล้วเขาเป็นยังไง เขารับแล้วเขารู้สึกอะไร ใจความที่เราส่งไปอะมันได้ตามที่เราต้องการไหม สมมตินะแชทอยากจะบอกว่าหยิบอันนี้ให้หน่อย ถ้าแชทพูดว่าโทษนะคะเออโทษโทษโทษหยิบอันนี้ให้หน่อย กับอีกอันนึงแชทพูดว่าขอโทษนะคะแชทรบกวนช่วยหยิบอันนี้ให้แชทหน่อยค่ะ เห็นไหมมันต่างกัน ความรู้สึกของคนฟัง ความรู้สึกของคู่สนทนาก็ต่างกัน ซึ่งอันนี้มันเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆค่ะ อีกอันนึงอ่ะที่มันแบบต้องควรระวังมากๆเลยคือ เวลาที่เราสื่อสารใน ไลน์ ในแอปพลิเคชัน ในแบบ WhatsApp หรืออะไรก็แล้วแต่ จะบอกว่าเวลาที่เราพิมพ์อ่ะเราใส่เสียง แต่ทุกคนอ่ะจะมีเสียงในหัวของตัวเอง สมมติเราบอกว่าไม่เป็นในเสียงในหัวนะ ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ เสียงของคนฟังอาจจะเป็นไม่เป็นไรค่ะ ยินดี คือแบบมันอาจจะเปลี่ยนความหมายไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยฉันจะสอนนักเรียนเสมอว่ามันคือสิ่งที่คุณต้องระวังมากๆในการสื่อสารในไลน์แบบข้อความไม่มีเสียง เพราะทุกคนจะมีเสียงในหัวเสมอ นอกจากสิ่งที่ต้องระวังในไลน์แล้วอะค่ะ ข้างนอกอะก็ต้องระวังเหมือนกัน ในการพูดการสื่อสารทั้งหมด สิ่งที่เราพูดออกไปตรงประเด็นกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า มันคือสิ่งที่เราต้องการไหม ไม่ใช่ว่าแบบหลงทิศหลงทางไม่เข้าประเด็นมีแต่น้ำคนฟังก็นั่งแบบอีหยังวะ ใจความสำคัญคืออะไร สรุปในสรุปให้ฟังหน่อย ซึ่งมันแบบอ่ามันไม่ได้ อันเนี้ยจะบอกว่ามันเป็น skill ที่จะทำให้คุณไปได้ไกลมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณสื่อสารเป็นและสื่อสารเก่ง อีก skill หนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะ คือ skill การต่อรอง negotiation skill ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าเราอะใช้ชีวิตประจำวันของเราอะอยู่ในการต่อรองอยู่แล้วนะ เราต่อรองกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปซื้อของต่อราคา หรือถ้าเข้าไปที่บริษัทอาจจะต้องแบบต่อรองกับหัวหน้าอันนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ได้วันนู้นวันนี้ต่อรองเงินเดือนกับ เอช อาร์ ต่อรองตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งในบ้านของเราที่เราคุยกับแฟนว่าตัวเองวันนี้เราจะไปกินอะไรกันดีอ่ะอ๋อเราอยากกินอันนี้เราอยากกินอันนั้น มันก็คือการต่อรองแล้วค่ะ แค่ระดับความเป็นทางการมันไม่เท่ากันแค่นั้นเอง ทีนี้ในเมื่อการต่อรองมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลา เราเนี่ยแหละที่มีหน้าที่ที่จะต้อง master skill อันนี้ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มาในสิ่งที่เราต้องการเข้าใจใช่ปะซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นศาสตร์ มันเป็นศิลปะขั้นสูงอีกหนึ่งอย่าง ถ้าอยากรู้เพิ่มคอมเมนต์บอกนะคะ เดี๋ยวแชทจะทำคลิปสอนแยกไว้ให้ บริษัทไหนอยากให้เข้าไปสอนก็ยินดีนะคะ เป็นช่วง tie-in skill การต่อรองมันคือการหาตรงกลางระหว่างบุคคลที่ หนึ่ง หรือบุคคลที่ สอง บุคคลที่ หนึ่ง คือเรา บุคคลที่ สอง คือ somebody มันคือการหาตรงกลาง มันคือการหาจุดที่ win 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 ทั้งคู่ เขาได้อันนี้เราได้อันนี้ เราได้อันนั้นเขาได้อันโน้นทำยังไงก็ได้ให้เรา win win คือถ้ามันเป็นการแบบ lose win win lose อะไรก็ตามอะค่ะ เราจะไม่อยากดีลกับคนนี้อีกแล้วอะมันอาจจะเป็นดีลที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบ แต่ถ้าเราหาจุดที่เป็นแบบ win win ได้อะอันเนี้ยคือจุดที่แบบวิเศษที่สุด เพราะถ้าเราดีลกับลูกค้าแล้วเราได้ win win ทั้งคู่ ลูกค้าได้เราได้ อันเนี้ยเราจะสามารถ keep ลูกค้าได้ต่อยาวๆเลย สมมุติเราต้องไปต่อรองเงินเดือนกับ เอช อาร์ อันเนี้ยยากสุด คือเขาก็จะมีเป้าในใจของเขา แต่เราอาจจะบอกว่าโอเค เราขอตรงนี้เพิ่มตรงนี้แล้วเราลดตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือ skill การต่อรองอะซึ่งทุกคนอะจะต้องแบบมา master skill นี้ให้ได้จำเป็นมากๆค่ะ skill ที่ สาม ค่ะคือ social skill ค่ะ คือ skill การเข้าสังคม แม้ว่าเราจะบอกว่า no ฉันเป็น introvert ฉันไม่อยากยุ่งกับใครทั้งนั้น ก็ต้องเข้าอยู่ดีจ้ะ จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันต้องเข้าอยู่ดี ยุคนี้ค่ะ รู้อะไรไม่สู้รู้จักใคร เพราะฉะนั้นในการ network ในการหา connection นะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเราเข้าไปอยู่ในนั้นอะในงานอีเวนต์แล้วเราต้องทำตัวยังไง ต้องรู้จักใคร ต้องวางตัวแบบไหน ต้องแบบพูดอะไร อันนี้เห็นไหมมันย้อนกลับไปที่ communication skill ว่าแบบเราต้องพูดอะไรที่ทำให้เราดูดีแล้วอีกฝ่ายประทับใจ อันนี้มันก็คือ skill การเข้าสังคมรวมไปถึงเรื่องมารยาทของธุรกิจต่างๆด้วยนะคะ แบบ business etiquette ทั้งหลาย อันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้ ถ้าไม่รู้มันผิดอ่ะ มันผิด ความประทับใจแรกเริ่มมันผิดไปเรียนซะ ถ้าอยากได้เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปสอนอีก เออ เอาสิฉันสอนทุกอย่าง คือจะบอกว่าแชทเองอะค่ะ เข้าใจ เพราะแชทมีส่วนหนึ่งที่เป็น introvert คือแชทอะเป็น omnivert omnivert คือไปได้สุดทั้งสองทาง คือไปเป็น extrovert ก็สุด แต่บทจะ introvert นางก็มาสุดเหมือนกัน คือถ้าเป็น ambivert อะค่ะ เกณฑ์เขาจะอยู่ตรงกลาง เขาจะไปแบบ introvert น้อยนึง extrovert น้อยนึง เขาจะอยู่แบบเกณฑ์ตรงกลาง แต่อี omni อะค่ะ คือสุดสองฝั่ง ซึ่งแชทคืออีนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเข้าใจ ไม่ใช่ไม่เข้าใจอะแบบบทจะอยากอยู่คนเดียวอะไม่อยากยุ่งกับใครอะมันก็มี แล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากเวลาที่ต้องแบบออกไปพบปะออกไปแบบ ฟันหน้ายิ้มแย้มฮัลโหลสวัสดีค่ะใดๆแต่มันจำเป็นไง มันจำเป็นกับหน้าที่การงานและความประสบความสำเร็จในชีวิตไง เพราะฉะนั้นก็คนที่เป็น introvert ก็อาจจะต้องแบบฝึก จะใช้คำว่าฝึก skill นี้เยอะๆ ส่วนอีพวก extrovert ก็อาจจะต้องเรียนรู้ว่าแกจะต้อง down ตัวเองลงมานะ แกจะต้องแบบลงมาให้แบบเป็นเลเวลมนุษย์ปกตินะคะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่ง skill ที่สำคัญค่ะ skill ต่อไปค่ะที่จะบอกว่าสำคัญไม่แพ้กันคือ people reading ค่ะ คือ skill การอ่านคน ซึ่งเราจะอ่านได้จากไหน นี่ค่ะ ภาษากายค่ะ คือบางทีอะร่างกายเราอะตะโกนดังกว่าคำพูดอีกนะ บางอย่างที่คู่สนทนาไม่ได้พูดอะค่ะ แต่เราอะพอเราเห็นภาษากายเขาอะเราจะรู้ว่าเฮ้ยเขาคิดแบบนี้เขาถอยหลังเขากระดึบออกไปแปลว่าอะไร ตรงนี้เขารู้สึกสบายใจที่จะอยู่กับเราไหมท่านี้แปลว่าอะไรขมวดคิ้วแปลว่าอะไร อันเนี้ยมันเป็นจะบอกว่ามันเป็น skill ที่ถ้าคุณรู้แล้วคุณแบบคุณเชี่ยวชาญมันได้อะค่ะ ชีวิตจะดี เพราะเขาไม่ต้องพูดอะเรารู้แล้ว สมมติว่าเขาทำท่านี้สมมตินะสมมติจะยกตัวอย่างว่า ถ้าเขาหันตัวออกไปที่ประตูแชทเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาไปที่ประตูอะเขารีบแชทจะบอกเขาเลยว่าต้องรีบไปใช่ไหมคะเดี๋ยวแชทจะรีบสรุปให้ขอเวลาอีกแป๊บเดียวค่ะ สรุปปุ๊บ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 เขาก็ประทับใจว่าเฮ้ยเรารู้ใจเขาแล้วเรารีบสรุปมันคือการสร้างความประทับใจได้อีกอย่างหนึ่งและพอเราอ่านคนได้อะค่ะ เราจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาติดตรงไหน แล้วเราอะจะได้แบบเปลี่ยนแผนเปลี่ยน tactic อะไรได้ทัน ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ Body Talk ใครเขียนแชทเองค่ะ <laughs> ดิฉันเองนะคะ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่สนับสนุนให้มันเป็น best seller ด้วยขอบคุณมากจริงทีนี้จะบอกว่าในหนังสือเล่มนี้มันมีบอกไว้แบบ basic skill ที่แค่คุณอ่านจบแล้วคุณเอาไปใช้อะค่ะ มันจะทำให้ชีวิตคุณอะไปไกลได้อีกเยอะมากๆมากๆจริง ๆ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวแชทแชทคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแชทจะมีคอร์สสอนรอติดตามด้วยนะคะ <laughs> จะสอนเรื่องนี้แหละเราติดตามนะ ออกมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้เพราะว่ายุ่งมาก แต่ใด ๆ คือ skill เนี้ยเป็น skill ที่สำหรับแชทเองมีประโยชน์มากเลยนะ เพราะพอเราอ่านออกเรารู้เลยว่าเราจะต้องต่อรองแบบไหน เราจะต้องต่อรองยังไง ไปเรียนเถอะค่ะ skill ที่ ห้า ค่ะ จะบอกว่าเป็น skill ก็อาจจะไม่ถูกนะ เรียกว่าเป็น mindset แล้วกัน เราจะต้องมี growth mindset คือ growth mindset กับ fixed mindset อะมันต่างกัน ถ้า fixed mindset นะคะ มันคือทุกอย่างอะโดนกำหนดไว้แบบนั้น มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ มันโตต่อไม่ได้ แต่ถ้าเป็น growth mindset อะค่ะ เราจะคิดเสมอว่าทุกอย่างมันมีช่องสำหรับการพัฒนาต่อ มันมีช่องสำหรับไปต่อในทุกๆเรื่อง นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณมองปัญหาค่ะ ปัญหามันอาจจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ปัญหามันจะเป็นอย่างอื่น มันจะถูก label ด้วยแบบความท้าทายโอกาสใด ๆ แต่พอเรามี mindset แบบเนี้ยเรามองแบบเนี้ยค่ะ เราจะเห็นโอกาสต่างๆ เยอะมาก เราจะเห็นแบบทุกอย่างเป็นเรื่องสนุก แม้ว่าปัญหานั้นจะคือความชิบหายวายป่วงมากๆก็ตาม ปัญหาที่แบบชิบหายชิบหายจริง ๆ แต่พอเรามองแบบนั้นเราก็จะแบบโอเค แก้ยังไง แล้วฝ่ายไหนที่ต้องแบบเข้ามาแก้ตรงนี้บ้าง เราจะแก้ตรงนี้ได้ยังไง โอเค คุณทำอันนี้ฉันทำอันนี้ เดี๋ยวฝั่งนู้นทำอันนี้ เดี๋ยวฉันจะทำแบบนี้แบบนี้ กลายเป็นว่าในการ ทำงานหรือจะบอกว่ามันอยู่ในครอบครัวด้วยนะ <laughs> ในครอบครัวก็เป็น เพราะว่าถ้าเรามองว่ามันคือปัญหา มันจะเป็นปัญหา แต่ถ้าเรามี growth mindset แล้วเราคิดว่าทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาหรอก มันเป็นแบบช่องเป็นโอกาส ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะ อันเนี้ยจะบอกว่าแบบมันสำคัญมากๆ เพราะว่าแชทเองอ่ะพยายามเลี้ยงเอเดนให้มี growth mindset เราจะไม่บอกเอเดนว่านี่คือปัญหาแล้วมันแก้ไม่ได้ เราจะบอกเขาว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาตอนนี้แหละ แต่ว่าเอเดนจะแก้ยังไงเนี่ยเรามาหาวิธีแก้ปัญหากัน เรามาหาวิธีแบบร่วมกัน ซึ่งมันจะทำให้ทุกอย่างอะค่ะ มันไปได้ไกลไกลกว่าที่คุณคิดเยอะมาก แค่คุณมี mindset ที่ถูกต้อง เพราะถ้าคุณมี fixed mindset อะค่ะ คุณจะแบบมองทุกอย่างแย่ไปหมดเลย เราจะมองแบบนั้นแล้วเราจะคิดว่ามันแก้ไม่ได้ มันเป็นของมันแบบนั้น ซึ่งในความเป็นจริง มันอาจจะแก้ได้ก็ได้ อย่างเรื่องการเมืองมันอาจจะแก้ได้ แต่มันอาจจะไม่ได้แก้ได้ในยุคเราอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นอีก way นึงในการมองโลก ซึ่งมันทำให้การมองโลกของเราอะเปลี่ยนไป แล้วพอเปลี่ยนไปอะผลพลอยได้มันคือเรามีความสุขขึ้นเรา happy ขึ้นนั่นเอง skill ที่ หก ค่ะ คือ skill การรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และความยืดหยุ่น จะบอกว่าเป็นแบบ adaptability ก็ได้ เพราะจะบอกว่าทุกวันนี้ค่ะ ชีวิตเรามันอยู่กับความไม่แน่นอนตลอดเวลา แค่เราเดินออกจากบ้านอะมันก็คือความไม่แน่นอนแล้วว่า วันนี้รถจะติดไหม วันนี้จะเรียก Grab ได้ไหม วันนี้ชานมไข่มุกร้านนั้นเปิดไหม มันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้น skill ที่คุณต้องมีคือ skill การยืดหยุ่นและการรับความเปลี่ยนแปลงนั้น แปลว่าคุณต้องมีแผน B C D E F อยู่ในหัว ว่าถ้าอันนี้ไม่ได้คุณจะต้องมีแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม วิธีแก้ปัญหาคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ และคุณจะต้องเตรียมพร้อมที่จะรับกับมันด้วย มันมันจะสืบเนื่องกับจากข้อเมื่อกี้นิดนึงนะ พอเรามี growth mindset อะค่ะ เวลาที่เราเจอปัญหาหรือเจออะไรที่มันแบบเฮ้ยเฮ้ยมันไม่โอเคเลย แต่ถ้าเรามี growth mindset แล้วเรามองว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนได้ เราก็จะยืดหยุ่นโดยอัตโนมัติว่าโอเค เราแก้ปัญหาแบบนี้ได้ไหม ถ้าแบบ A ไม่ work แก้ปัญหาแบบ B C แบบ C ไม่ work D ได้ไหม ถ้า D ยังไม่ work อีกล้มกระดานได้ไหมล้มกระดานแล้วทำใหม่ไหวไหม คุณจะโอเคกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ แล้วคุณก็จะแบบยืดหยุ่น พอเราเป็นคนที่แบบยืดหยุ่น แล้วก็แบบพร้อมรับตั้งรับการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เราจะฟังเราจะเก็บทุกความคิดเห็นของทีมเข้ามา เราจะแบบโอเคทีมว่านี้คนนี้ว่าอย่างนี้ คนนั้นว่าอย่างนี้ เรามา weight กันว่าไหนดีสุด เราก็ต้องมานั่งประมวลผลแหละ ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่ามันมันทำให้บรรยากาศในการทำงานหรือการใช้ชีวิตของเราอะไม่ได้ตึงจนเกินไป เพราะว่าถ้ามันตึงมากๆอะค่ะ เดี๋ยวเราก็บึ้มระเบิดบึ้มเลยบึ้มเป็นโกโก้ครันช์ burnout ไปเลยตาย skill ที่ เจ็ด ค่ะ คือ time management และ prioritize คุณต้องจัดการเวลาเป็น แล้วคุณต้องรู้ว่าอันไหนที่มันสำคัญ เพราะถ้าคุณจัดการเวลาไม่เป็น ชีวิตนี้จะวิบัติมาก คุณจะจัดการอะไรในชีวิตไม่ได้สักอย่าง เพราะอย่าลืมว่าคนเราอะค่ะ มีเวลาเท่ากันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าเขาจะเป็นคนไหนสูงต่ำดำขาวอะไรใด ๆ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน อยู่ที่ว่าเราจะใช้เวลาของเราไปในรูปแบบไหน อย่างที่เราเคยอ่านกันว่าแบบ อุ้ย ซี อี โอ คนนั้นเขาตื่นตีสี่คนนั้นเขาตื่นตีห้ามาแบบอ่านหนังสือนั่งสมาธิออกกำลังกาย ทั้งหมดมันอยู่ที่การจัดการเวลาทั้งนั้นเลย อย่างของแชทเอง <laughs> อันนี้ก็ส่วนตัวเพราะก็จะบอกว่าตั้งแต่เป็นคุณแม่ค่ะ เวลาของเราหายไปเยอะมากมากแบบมากจริง ๆ ซึ่งก็จะบีบมือคุณแม่ทุกคนนะ คุณแม่ทุกคนเก่งมากๆนะคะ แต่พอเวลาเรา ยิ่งเหลือน้อยอะค่ะแชทยิ่งต้องจัดการเวลาที่มันน้อยนิดที่มีอยู่อะให้ทำเรื่องที่มันมีประโยชน์ที่สุด เราก็จะแบบต้องจัดความสำคัญแล้วว่าโอเค อันนี้สำคัญทำอันนี้ก่อน ติดต่อคนนี้ก่อนทำเรื่องนี้ก่อนทำเรื่องนั้นก่อน อันนี้ด่วน อันนี้สำคัญและด่วนทำก่อน อันนี้สำคัญแต่ว่ารอได้ทำทีหลัง การระบบความคิดเราอะค่ะ เราจะ plan ในหัวเลยว่าโอเค เดี๋ยวไปส่งเอเดนเสร็จเราจะต้องทำอันนี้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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็โอเคพักได้ คือคือฉันไม่ได้ทำจนเป็นบ้านะทำจนแบบไม่พักไม่ใช่นะ แต่แชทจัดการว่าบล็อกนี้คือทำงาน บล็อกนี้คือพัก บล็อกนี้คือต้องทำนู่นทำนี่ บล็อกนี้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่การจัดการของเรา อยู่ที่การให้ลำดับความสำคัญของเรา ซึ่งถ้าเราไม่มี skill เนี้ยชีวิตวุ่นวายมากนะคะ บอกเลย <laughs> วีบาท skill อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือ strategic thinking ซึ่งมันคือการคิดเชิงกลยุทธ์ จะบอกว่าเป็น skill ที่แชทฝึกหนักมาก เพราะแชทคือสายครีเอทีฟสายฟุ้ง <laughs> ไปเรื่อย หู ความครีเอทีฟหัวนี่แล่นปุ๊บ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 พอเป็นเรื่องแบบเรื่องศาสตร์และศิลป์ปุ๊บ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 แต่พอเป็นเรื่องที่ต้องคิดและวิเคราะห์โอ้โห เหนื่อย แต่ถามว่ามันจำเป็นไหมมันจำเป็นค่ะ มันคือการคิดแบบเชิงวิเคราะห์ เชิงแบบตรรกะเหตุและผล ซึ่งนี่เป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผลไง อันนี้ได้ก็คือได้ อันนี้ไม่ได้ก็ช่างแม่ง แต่คนที่แบบเป็นเหตุเป็นผลของแชทอะคือพี่ก๊อฟสามี สามีจะเป็นคนตบว่าไม่ได้ อันนี้ฟุ้งกลับมาอยู่โลกความจริงก่อน กลับมาดูตัวเลขก่อน ไม่ได้นะ เป็นเจ้าของกิจการมันต้องดูตัวเลข เหนื่อยมาก แต่ก็เข้าใจว่ามันสำคัญมาก มันสอนให้เราอะค่ะ คิดวางแผนระยะยาว ไม่ใช่แค่แบบมองสั้นๆ จะเอาตอนนี้จะเอาตามอารมณ์เอาแบบนี้เอาแบบนั้นไม่ได้ เขาจะสอนให้เราอะคิดระยะยาว แล้วคิดแบบเป็นระบบ และความรอบคอบอะมันจะตามมา มันจะค่อยๆเห็นจุดช่องโหว่ที่แบบ เอ้ย ตรงนี้โหว่ตรงนั้น ตรงนี้โหว่ตรงนี้ แล้ว plan A plan B plan C อะจะค่อยๆมานะคะ สมมติแชทอะจะ launch product หนึ่งตัว product หนึ่งตัวแชทพัฒนาเป็นปีนะ กว่าที่แบบมันจะออกมาได้เพราะแชท test นานแชทจะไม่ใช่แบบ test ส่งๆ แล้วแบบคิดสูตรส่งๆ แล้วจบอะค่ะ อย่างตัวล่าสุดที่เป็นตัวแบบอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องการนอนหลับอะแชทก็ test เป็นปี นั่นหมายความว่าแชทต้องเตรียมการล่วงหน้าเป็นปีแชทต้องรู้ว่าเออเทรนด์มันเป็นแบบนี้ แล้วค่อยคิดย้อนหลังกลับมาว่าถ้าจะ launch สินค้าช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องทำอันนี้แล้วนะ พัฒนาสูตรอ่ะให้ หก เดือนเลยในการ test อ่ะหกเดือนไม่พออ่ะเผื่อไป เก้า เดือนใดๆ เผื่อให้ lead time โรงงานตึ๊ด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 มันจะค่อยๆมาเป็น plan ในหัวค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบเดิมเป็นเป็นนุ้งแชทคนเดิมที่เป็นเด็กฟุ้งๆ ไม่มีนะ ไม่มีการวางแผนอะไรพวกนี้ทั้งสิ้น ใช้ชีวิตแบบเป็น artist พอมาแบบอยู่อยู่ในจุดที่เราเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เราเลยรู้ว่าเฮ้ย skill นี้แม่งสำคัญ แล้วมันจะเป็น skill ที่ทำให้เราอะใช้ชีวิตง่ายขึ้น วางแผนอะไรได้ดีขึ้น ถ้าสมองข้างในเราอะจัดการแบบเป็นระบบ ที่ผ่านมาไม่มี skill ไหนไม่สำคัญเลยอะฝึกให้ได้ทุก skill ค่ะ skill ที่ เก้า ค่ะ จะบอกว่ามันเป็น skill ที่ทำให้เราอะไปไกลกว่าคนอื่นนะ คือ self learning แล้วก็ self improvement คือการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ด้วยตัวเอง การเรียนรู้ด้วยตัวเองคือแบบอ่านหนังสือนั่งเรียนคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะบอกว่าเรารู้เป็น skill self awareness ก็ได้คือเราต้องรู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยฉันอ่อนเราฉันจะทำยังไงที่จะมาเติม ก็คือพัฒนาตัวเองต่อไป ต่อยอดขึ้นไป จะไปเรียนจะมี mentor จะไปปรึกษาใครจะไป healing อะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือต้องมี เพราะไม่งั้นนะคะมันจะกลายเป็นว่าเราอะหยุดอยู่กับที่เราไม่ได้พัฒนาไปไหนเลย ซึ่งมันไม่ได้ เราต้องไปเรื่อยๆอะทุกๆวันนะคะค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอะลองไปดูตัวเองในวันนี้กับตัวเอง สอง ปีที่แล้ว สาม ปีที่แล้ว แล้วคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยคุณโตขึ้นมาเยอะนะ คุณพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะ แล้วคุณก็ต้องภูมิใจกับตัวเองด้วยนะ ที่แบบเราโตขึ้นมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับแชทจะบอกว่าชีวิตแชทอะถ้าไม่มี skill เนี่ยถ้าแชทไม่ได้เป็นคนแบบเรียนรู้ตลอดเวลาตลอดการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาแชทจะไม่เอาตัวเองมาอยู่จุดนี้ได้แน่ๆ จะแบบพาตัวเองขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้ แล้วชีวิตเราก็จะแบบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็จะให้เครดิตว่าการที่คุณเรียนรู้ทุกวันนะคะไม่ต้องเรียนเป็นบ้านะ อย่าเรียนเป็นบ้าเป็นหลังเราไม่ทำเรียนวันละนิดเรียนรู้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะมันจะกลับมาต่อจุดให้เรา เรื่องนี้เป็นหนึ่งจุด เรื่องนั้นเป็นหนึ่งจุด เรื่องนั้นเป็นอีกหนึ่งจุดพอสุดท้ายภาพใหญ่ที่เรา connect จุดทุกจุดได้แล้วอะค่ะ มันจะกลายเป็นภาพที่แบบเฮ้ยสวยงาม ดีจังเลยเพราะเอาตรงๆแชทชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้มากๆเลย skill ที่ สิบ ค่ะสำคัญอีกแล้ว ไม่มีอันไหนไม่สำคัญเลย คือ stress management คือเราทุกคนอยู่กับความเครียดตลอดเวลาทุกวันแบบแค่ออกไปก็ก็เครียดแล้วว่าแบบรถติดก็เครียดแล้ว หิวข้าวร่างกายก็เกิดความเครียดขึ้นแล้ว มันมีความเครียดแบบนั้นเกิดขึ้นทุกวัน บางทีเราอยู่แค่อยู่ในบ้านนะคะเราตีกันกับคนข้างๆอ่ะเราก็เครียดแล้วใช่ไหมเราจะทำยังไงให้ความเครียดนั้นอะเบาลงมันหายไปแชทก็จะบอกว่าใน skill ของ stress management นะคะมันมีสำหรับแชทนะ มันมีเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณแล้วก็ spiritual เข้ามาเกี่ยวด้วย ถ้าเราเรียนรู้ไปแบบทั้งสองสายอะค่ะ ใจเราอะจิตใจเราเองเนี่ยแหละ ที่มันจะดีขึ้นมันจะฟู มันจะแบบเต็มอิ่ม มันจะมีความสุขได้จากข้างในจริง ๆ แล้วไอ้ stress management ที่ว่าความเครียดในแต่ละวันที่มันมาแบบจุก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 โอ้โหเล่นกูไม่หยุดเลย มันจะค่อยๆเบาลง มันก็จะค่อยๆหายไป เพราะอย่าลืมว่าทุกอารมณ์ที่เราเจอค่ะ ความเครียดทั้งหมดอะค่ะ ร่างกายของเราเก็บไว้หมดเลยนะ เขาจะไปเก็บไว้ในแบบทุกๆ อวัยวะในเซลล์ทุกเซลล์ เคยได้ยินคนพูดไหมคะว่าแบบมะเร็งชอบความเครียดนั่นแหละ นั่นแหละค่ะ พอเขาแบบเรารับอารมณ์เรารับความเครียดอะไรพวกนี้เข้าไปเยอะๆอะเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเอามันออก ซึ่งมันก็มีหลายวิธี จะ grounding จะ meditation จะไปออกกำลังกาย จะไปทำอะไรก็แล้วแต่หาวิธีที่เหมาะกับเรา ทีนี้อะค่ะแชทมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเคล็ดลับ จะบอกว่าเป็นเคล็ดลับของแชทเลย ก็คือวิชาที่ชื่อว่า Happy ซี อี โอ อันนี้เป็นศาสตร์พลังงานแบบพลังงานเลยนะ จับต้องไม่ได้ แต่สัมผัสได้ที่ใจ คนที่เรียนนะคะ อันนี้อันนี้แชทสอนเอง เป็นวิชาที่แชทเรียนมาจากอเมริกา แล้วแชทก็ชอบมาก แชทเรียนมาหลายปีที่แล้ว แล้วแชทก็รู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่ทำให้ชีวิตแชทอะไปไกลแบบไกลมากๆ มากๆจริงๆ มาอยู่จุดนี้ได้อะให้เครดิตวิชานี้ด้วยนะ คือมันทำให้แบบพลังงานพอพลังงานเราดีอะค่ะ ชีวิตเรามัน flow แล้วเรารู้ว่าเรามีbackup team เราสามารถขอแบบขอข้างบนได้ว่าเราอยากได้อันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ย อันนี้จะบอกเป็นวิชาลับของแชทที่ที่ชอบมากแล้วอยากให้คนได้เรียนเยอะมากๆ ถ้าใครสนใจอะค่ะ ก็เดี๋ยวไลน์มาคุยกับแชทก็ได้ แต่จะบอกว่าคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สใหญ่ <laughs> เป็นคอร์สที่เรียนหลายวัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ถูก อาจจะบอกไว้เลยว่าอยู่หลักหมื่นนะคะ ไม่ไม่ใช่หลักแสน แต่ก็ไม่ใช่หลักพันเหมือนกัน จะบอกว่ามันดีมากๆ ดีแบบอยากให้ทุกคนได้เรียนจริง ๆ แบบ oh my god มันเปลี่ยนชีวิตแชทแล้วก็หลาย ๆ คนมาแล้วนะคะ อันเนี้ยก็คือเอามาแชร์กันเรื่องของการจัดการพลังงานตัวเอง ที่อันเนี้ยแชทรู้สึกว่ามัน work แล้วมันดีมากสำหรับแชท ลองเอาไปดูนะคะ สิบ skill ที่ผู้หญิงยุคใหม่รวมไปถึงคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในยุคนี้ต้องมีสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใครอยากได้เรื่องไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนเรื่องอื่น ๆด้วย อยากได้เรื่องไหนบอกมานะคะสำหรับคลิปนี้แชทลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ